สหรัฐนะครับยอมรับอยู่เบื้องหลัง นะครับในการโจมตีเรือรบของรัสเซียในทะเลดำนะครับโดยส่งสัญญาณด้านข่าวกรองไปให้กับยูเครน ที่ผ่านมารัสเซียก็ยอมรับ นะครับอย่างเป็นทางการและบอกว่าฝั่งสหภาพยุโรปมีการให้ข้อมูล นะครับจนเป็นที่มาของการเข้ารุกยึดยูเครนนั้นล่าช้าลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับรัสเซียยืนยันว่าได้ดำเนินการตามเป้าหมายที่มีการกำหนดไว้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok news นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศสถานการณ์ตอนนี้ของโลกน่าจับตามองฮะกำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งเรื่องของการเมืองภายในประเทศไทยด้วยโดยเฉพาะ ของแพง นะครับค่าแรงกลับถูก ออสซี่ก็นะฮะเซ็งนายกหมู่เกาะโซโลมอนปรากฏว่าประกาศมีการคุกคามทางทหารที่มองไม่เห็น สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะครับสกอตต์เมอริสันเรียกร้องให้ ตั้งรับอย่างสงบใจเย็นในวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมเกิดขึ้นหลังจากผู้นำหมู่เกาะโซโลมอนได้กล่าวถึงภัยคุกคาม การรุกรานที่ไม่เปิดเผยพร้อมกล่าวว่าประเทศโซโลมอนถูกปฏิบัติเหมือนเด็กทารกนะครับควงปืนพก นะครับนายกรัฐมนตรี ออสเตรเลีย นะครับสกอตต์เมอริสันซึ่งเผชิญกับปัญหาการเลือกตั้ง กลางวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับต้องสู้กับการที่วิจารณ์ นโยบายประเทศของเขาที่กำลังดำเนินการอยู่บนหมู่เกาะโซโลมอนที่เปรียบเสมือนหลังบ้านของออสเตรเลียลงนามข้อตกลงกับจีนเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ปรากฏว่ามีการส่งทหารของจีน เข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่เกาะโซโลมอนในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้วัคซีนสามเข็มนะฮะติดโควิด สิบเก้า หลังเข้าร่วมกาล่าดินเนอร์กับนักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแอนโทนีบริงเคนนะครับพบว่าติดโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับวัคซีนครบถ้วนถึงเข็มกระตุ้นมีอาการป่วยเบื้องต้นแต่ยังไม่มี คนใกล้ชิดสัมผัสประธานาธิบดี เกิดขึ้นหลังจากร่วมงานกาล่าดินเนอร์นักข่าวทำเนียบขาวล่าสุดนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางแขกที่ร่วมงานกว่า สองพัน คน ในขณะที่รัสเซียก็ยอมรับตะวันตกช่วยยูเครนทั้งข่าวกรองอาวุธนะครับทำให้รุกโจมตีได้เชื่องช้าลงของรัสเซียแต่อย่างไรก็ตามตนก็ทำตามได้ตามเป้าหมาย นะครับรัสเซียได้มีการแถลงการอย่างเป็นทางการว่าฝั่งตะวันตกส่งความช่วยเหลือให้แก่เคียฟ ส่งผลให้การรุกรานการโจมตีของตนในยูเครนต้องเชื่องช้าลงแต่ไม่สามารถสกัดกั้นชัยชนะนะครับของแดนหมีขาวทั้งนี้หลังจากที่สื่อดังแฉอเมริกันส่งข่าวกรองช่วยกองทัพยูเครนสามารถล็อกเป้าสังหารนายพลรัสเซียสิบกว่าคนนับจากที่มอสโกเปิดฉากรุกรานขณะเดียวกันมีรายงานความขัดแย้ง การปรากฏออกมาเกี่ยวกับการช่วยเหลือพลเรือนออกจากโรงงานเหล็กที่ทำการถูกปิดล้อมนะครับในมาลีอูโป นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ เฟดทุ่มสกัดอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับรวดเดียว ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งสัญญาณใช้ยาแรงต่ออีกสองรอบนะครับสภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวดเดียว ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าแรงที่สุดจากปี สองพัน นะครับต้องส่งสัญญาณอาจจะต้องขยับ ต่อไปอีกในการประชุมรอบสองแต่ยืนยันจะไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งการขึ้นแบบนี้จะแก้ไขปัญหาอัตราเงินเฟ้อ นะครับแต่สิ่งที่ตามมาคือการเคลื่อนตัวของสภาวะเศรษฐกิจนะครับของสหรัฐอเมริกาจะหดตัวลงในสภาวะเศรษฐกิจภาพรวมราคาน้ำมันปิด บวกในกรอบแคบๆทองคำลงดาวโจนส์ดิ่ง หนึ่งพัน จุดผวาเฟดคุมอัตราเงินเฟ้อไม่อยู่อาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาน้ำมันขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับดอลลาร์ ที่แข็งค่าบดบังความกังวลทางอุปทานนะครับถ้าหลังสหภาพยุโรปเผยแผนคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ในนั้นก็รวมถึงการห้ามนำเข้าน้ำมัน ในระยะหกเดือนข้างหน้าปัจจัยนี้ฉุดทองคำปิดลบส่วนวอลล์สตรีทดิ่งลงหนักนะครับท่ามกลางความวิตกว่าเฟดอาจจะปรับขึ้น ดอกเบี้ยรุนแรงรับมืออัตราเงินเฟ้อนะครับที่ปรากฏว่ากลับพุ่งทะยานสูงขึ้น ในขณะที่เคียฟก็โมโหอดีตประธานาธิบดีของบราซิลนะครับกล่าวหาเซเลนสกี้มีความผิด ร่วมสงครามรัสเซียกับยูเครน ที่ปรึกษาระดับสูงของประธานาธิบดีของยูเครนโวยวายอย่างดุเดือดนะครับต่อความเห็นของหลุย อินาซิโอรูซาดาซินวานะครับอดีตประธานาธิบดีของบราซิลที่บอกว่าประธานาธิบดีโดโร โดโรมีเซเลนสกี้นะครับควรถูกกล่าวโทษพอๆกับประธานาธิบดีวลาดามีปูติน ต่อกรณีรัสเซียนะครับยกพลรุกรานระบุถ้อยคำพูดดังกล่าวเป็นความพยายามของมอสโกในการบิดเบือนความจริง นะครับในขณะที่ฟินแลนด์ก็เตรียมรับมือนะครับรัสเซียตัดก๊าซเป็นไปได้นะฮะตัดสินใจเข้าร่วมกับนาโต ฟินแลนด์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะรับมือความเป็นไปได้ที่จะถูกรัสเซีย ตัดการส่งมอบก๊าซธรรมชาติ ก่อนหน้าก่อนหน้าที่นะครับประเทศแถบนอร์ดิกแห่งนี้นะครับที่แถลงผลการสรุปการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการร่วมสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต หรือไม่เร็วๆนี้รัฐมนตรีในรัฐบาลรายหนึ่งเผยกับรอยเตอร์นะครับฟินแลนด์ระบุเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนว่าจะไม่ทำตามข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ขอให้ฟินแลนด์จ่ายค่าก๊าซเป็นเงินสกุล รูเบิลนะครับคำประกาศที่อาจจะทำให้มอสโกตัดก๊าซธรรมชาติที่ป้อนแก่ฟินแลนด์ในเดือนนี้แบบเดียวกับทำกับโปแลนด์และก็บัลแกเรียที่ดำเนินการอย่างเป็นทางการ ในขณะที่มีการให้อภัยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นายกรัฐมนตรีอิสราเอล เผยปูตินขอโทษแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่อ้างฮิตเลอร์มีเชื้อสายยิว ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวขอโทษต่อความเห็นของเซอร์เกย์ลาฟลอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเขานะครับเกี่ยวกับฮิตเลอร์และยิว เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับ นาฟตาลีเบนเนตนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลฮะซึ่งก็สุดท้ายก็ให้อภัยกันในขณะที่องค์การอนามัยโลกคาด สอง ปี แรกโควิด สิบเก้า กล้าชีวิตคนทั่วโลกไปแล้วถึง สิบห้า ล้านรายสูงกว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการถึง สาม เท่าเลยทีเดียว มีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมากกว่าข้อมูลอย่างเป็นทางการ สาม เท่าในปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากรายงานฉบับใหม่ที่เผยแพร่โดยองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับในการพิจารณาทบทวน นะครับยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทั่วโลกที่ครอบคลุมที่สุดเท่าที่เคยมีการดำเนินการมา ในขณะที่ Big อี ยู เสนอยึดทรัพย์รัสเซียนะครับเอาไปช่วยยูเครนทำการฟื้นฟูประเทศ ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัด นะครับใน อี ยู ตามมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานมอสโกต่อกรณีการรุกรานของเคียฟควรเปลี่ยนเป็นการยึดและ นำไปจัดสรรสำหรับฟื้นฟูยูเครนจากความเห็นของ ซาวมิเชลประธานคณะมนตรียุโรปนะครับเขาบอกว่าผมเชื่อว่านะครับอย่างที่สุดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ไม่เพียงพอแต่ยึดทรัพย์สินของพวกเขาแต่การยึดทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เพื่อนำเงินเหล่านั้นมาใช้สำหรับการฟื้นฟูประเทศผมเชื่อโดยส่วนตัวมิเชลยืนยันระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Interfax นะครับยูเครนนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับอยู่เบื้องหลังการโจมตีเรือของมอสควานะครับทำรัสเซียเสียหายอย่างหนักงานนี้เรื่องใหญ่แน่สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานตรงกันเจ้าที่สหรัฐอเมริกายอมรับมีการส่งข่าวกรองลับให้กับยูเครนถึงพิกัดที่ตั้งเรือลาดตระเวนมอสควาก่อนที่มิสไซล์ต่อต้านเรือเนปจูนสองลูกนะครับจะเปิดฉากโจมตีจมเรือเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาแต่ไม่ยืนยันมีการร่วมกันตัดสินใจในการโจมตีสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะครับรายงานว่ากองกำลังยูเครนพบเรือรบรัสเซียในทะเลดำและได้ติดต่อสหรัฐอเมริกาเพื่อยืนยันว่าเป็นเรือลาดตระเวนของมอสควาแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยกับ ซี เอ็น เอ็น ซึ่งฝ่ายสหรัฐอเมริกายืนยันตอบกลับว่าได้ใช้พร้อมข่าวกรองลับที่ตั้งแต่ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริการู้ว่าเคียฟลงมือทำการโจมตีมอสควาด้วยหรือไม่ทว่าแหล่งข่าวที่เปิดเผยกับ ซี เอ็น เอ็น เปิดเผยว่าฝ่ายสหรัฐอเมริกาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในการโจมตีเรือลาดตระเวนมอสควาจมเรือเมื่อวันที่ สี่ เมษายนนะครับเกิดขึ้นหลังจากเคียฟยิงมิสไซล์ต่อต้านเรือเนปจูนนะครับของตนเองจำนวนสองลูกสร้างผลกระทบรุนแรงต่อกองทัพรัสเซียในทันทีนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์เรื่องของการคว่ำบาตรรัสเซียกำลังถูกนำมาเป็นประเด็นสำคัญนะครับซึ่งมีการสนับสนุนที่จะให้มีการคว่ำบาตรรัสเซียมีการยึดทรัพย์แล้วก็ขายทอดตลาดโดยตรงยึดกันตรงๆนะแบบนี้ในขณะที่รัสเซียก็จะทำการตอบโต้เสบียงต่างๆที่ส่งไปในฝั่งของยุโรปที่ต้องพึ่งพารัสเซียจะหยุดนะครับในการที่จะจำหน่ายให้กับประเทศต่างๆที่ต้องพึ่งพารัสเซียทั้งหมดนะครับอย่างน้อยโปแลนด์ประเทศหนึ่งละนะครับที่ต้องเผชิญกับก๊าซนะครับที่หยุดจำหน่ายนะทั้งโปแลนด์นะครับแล้วก็ประเทศต่างๆที่ต้องเผชิญเรื่องของน้ำมันนะซึ่งไม่ยอมที่จะจ่ายเงินเป็นเงินรูเบิลนะครับให้กับรัสเซียอย่างไรก็ตามนะฮะฟินแลนด์ก็เตรียมพร้อมที่ต้องเผชิญลักษณะเดียวกันฮะเพราะมีอย่างน้อยสองประเทศแล้วที่รัสเซียประกาศนะเป็นศัตรูแล้วก็ไม่ยอม ส่งนะครับก๊าซไปให้ประเทศเหล่านั้นอย่างไรก็ดีนะครับสถานการณ์เรื่องของสหรัฐอเมริกาสิ่งที่เราเห็นคือเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเพิ่มสูงขึ้นปัญหาหลักๆในสหรัฐอเมริกาจากมาตรการคว่ำบาตรเกิดขึ้นสหรัฐกำลังโดนตอบโต้อย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามเศรษฐกิจสะท้อนกลับไปยังสหรัฐอเมริกาอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้เกมที่เดินอยู่บนกระดานเนี่ยหลังจากที่สหรัฐนะครับยอมรับอยู่เบื้องหลัง นะครับในการโจมตีเรือรบของรัสเซียในทะเลดำนะครับโดยส่งสัญญาณด้านข่าวกรองไปให้กับยูเครน ที่ผ่านมารัสเซียก็ยอมรับ นะครับอย่างเป็นทางการและบอกว่าฝั่งสหภาพยุโรปมีการให้ข้อมูลนะครับจนเป็นที่มาของการเข้ารุกยึดยูเครนนั้นล่าช้าลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับรัสเซียยืนยันว่าได้ดำเนินการตามเป้าหมายที่มีการกำหนดไว้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้สถานการณ์ยังคงหนักหน่วงนะครับการที่ออกมายอมรับของสหรัฐอเมริกา นะครับว่าให้ข้อมูลกับยูเครนในการโจมตีนะครับเรือรบของรัสเซียนั่นหมายความว่าจากนี้ไปความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียย่อมจะหนักขึ้นแน่นอนฮะจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองในต่างประเทศและในประเทศไทยก็จะได้รับได้รับผลกระทบเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอันจะส่งผลต่อราคาสินค้าอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้รัฐบาลไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งนะครับราคาน้ำมันยังไม่พุ่งสูงถึงสี่สิบบาทสำหรับน้ำมันดีเซล นะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ดูแล้วถ้าจะยาวนะครับและก็ที่บอกว่าจะจบกันง่ายๆในวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับทางรัสเซียยืนยันแล้วว่าเกมนี้จะไม่มีการจบง่ายๆแล้วก็จะมีการเดินเกมต่อไปมาริอูโปลและพื้นที่อื่นๆนะของยูเครนกำลังเป็นเป้าหมายในการรุกบุกตีและเข้ายึดจนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแม้ว่าฝั่งสหภาพยุโรปนะครับจะรวมกันเพื่อเล่นงานรัสเซียนะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่เล่นงานรัสเซียสิ่งที่รัสเซียตอบโต้กลับไปกลับรุนแรงมากขึ้นแต่ในทางกลับกันมันเกิดความวุ่นวายทั่วโลกอันส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจนะครับสินค้าแพงน้ำมันแพงค่าแรงกลับถูกมากขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน
Kick.